เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวใหญ่ พิมพ์นิยม เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น จ้องมองหุ้นใหญ่ ด้วยเห็นต่างชาติ ยังซื้อหุ้นไทยต่อ ดังนั้น หุ้นตัวใหญ่ แคปโต พิมพ์นิยม ยังมีโอกาสไปต่อ อัพไซด์ อาจสู้หุ้นเก็งกำไรไม่ได้ แต่โอกาสได้แบบนิ่มๆ เชาๆ แถมสบายใจ ซื้อง่าย ขายคล่อง สู้งาน สู้ชีวิต แต่ไม่คิดสู้แฟนนะ วัดดวง กับสี่หุ้น หากคิดจะวัดดวง เสี่ยงโชค ก็ลองของลองดูกับสี่หุ้น เอ อาร์ ไอ เอ็น เอ อาร์ ไอ พี พี อาร์ โอ อี เอ็น และ เอส ไอ จี เอ จุดแข็ง สู้งาน จุดอ่อน งานมันสู้กลับ เอส เอ บี ยู วาย ก็มีข่าวดี เอส เอ บี ยู วาย เผยสถาบันการเงินรายใหญ่ อนุมัติขยายเวลาสัญญาสินเชื่อวงเงินออกไปอีก สิบ ปี ตั้งแต่เดือนสิงหาคม หกสิบเจ็ด ถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปัจจุบันบริษัทยังไม่เคยถูกแจ้งการผิดชำระหนี้จากสถาบันการเงินใดๆ จึงไม่ถือเป็นเหตุแห่งการผิดเงื่อนไขการออกหุ้นกู้ของบริษัท แต่อย่างใดทุกปัญหามีทางแก้ ทุกเรื่องแย่มีทางออกเสมอ โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม